สวัสดีจ้า พบกับช่องปัญญาแทรกเตอร์สาขา 2 วันนี้เราอยู่ที่ บ้านท่าค้อตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรอยู่กันที่สาขา 2 นี้เราจะมารีวิวสินค้า ภายในร้านกัน เริ่มจากคันแรกจะเป็น L3608 DT 3608 DT ถัดมาจะเป็น L3608 SP จ้ะ SP ราคาก็จะอยู่ที่ 379,000 บาท ราคาก็ รวมอุปกรณ์แล้ว 2 ชิ้นจ้ะใบมีด พร้อมผานพรวน ถัดมาก็จะเป็น L Kubota L4508 แล้วก็ L4508 DI Kubota 4508 DI ราคา DI ก็จะอยู่ที่ 335,000 บาทจ้ะ รวมแล้วรวมอุปกรณ์ 2 ชิ้น ใบมีดพร้อมผานพรวน ตัวนี้ก็จะเป็น L5018 ถัดมาจะเป็นรุ่นขนาดเล็ก เป็น B2440S ตัวนี้พร้อมโครงกันอ้อย ราคาจะอยู่ที่ 279,000 บาทจ้ะได้ตัวรถกับโครงการอ้อย ถัดมาจะเป็น L4018 เป็น ติดชุดกับบุ้งจี ได้ทั้งชุดเลยข้างหลังมีตัวถ่วงให้ เป็นตัวถ่วงเลยจ้ะ นี่เลย ราคาจะอยู่ที่ 489,000 บาท เรามาชมอีกด้านกันดู ตัวนั้นก็เป็น L ตัวนี้จะเป็นรุ่น B 2440S ตัวรถกับโครงกันอ้อย ราคาจะอยู่ที่ 275,000 บาทจ้ะทางร้านเรามี 2 คันให้เลือก ส่วนถัดมาด้านหน้า จะเป็นคูโบต้า MU 4902 ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่จ้ะรุ่นปี 62 รวมชุดนี้จะอยู่ที่ 698,000 บาท ทั้งชุดนี้เลย ส่วนถัดไปทางริมจะเป็นยันมาแมนยู EF 514 MU จะเป็นคูโบต้าแมนยู จ้ะ ท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0966688447 พิกัดร้านอยู่บ้านท่าค้อ ตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร ท่านใดสนใจก็เข้ามาสอบถามกันได้เลยจ้ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ท่านใดสนใจหรือว่าจะแนะนำญาติมาให้ก็มีค่าแนะนำให้นะจ๊ะ อยู่ที่ 3,000 บาทถึง 5,000 บาท มีค่าแนะนำทุกคัน เพียงแค่แจ้งทางร้านก่อน ก็ ยังไงก็ขอให้ ติดตามรับชมคลิปต่อๆไปของทางร้านเราด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า